บ้านของอ้อยจิรวดีค่ะ ต้องบอกว่าแต่งงานกับผู้ชายมาตั้งแต่ 20 ฝืนแต่งงานจนมีลูกค่ะ ต้องบอกว่ามีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะสำหรับคุณอ้อยแต่ก็อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ หลังจากมีลูกทนเลี้ยงเดี่ยวเพื่อแม่อายุ 102 ปี เปิดบ้านอ้อยจิรวดี ชอบผู้หญิงแต่เลือกแต่งชายจนมีลูก2ค่ะ หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะสำหรับคุณอ้อยจิรวดี อิสรางกูล ณ อยุธยา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและลีลาการแสดงที่โดดเด่นค่ะ เรียกได้ว่าเติบโตในครอบครัวสายบันเทิง แถมเป็นทายาทศิลปินแห่งชาติอย่างคุณยายมารศรีอิสรางกูล ณ อยุธยาด้วย เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนทราบดีว่าชีวิตส่วนตัวแล้วนั้นมีทายาทที่เป็นบุตรสาวและบุตรชายกับอดีตสามีคือพีท ศศิมา ณ อยุธยาค่ะ และพอตตี้ณัฐพลนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะมีผลงานละครผ่านทางหน้าจอให้ติดตามกันอยู่แล้ว ก่อนหน้าอ้อยก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะถึงเส้นทางเกี่ยวกับวงการบันเทิงค่ะ เรื่องราวชีวิตครอบครัวของเธอเนี่ย ก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่ตอนเป็นแบบเบาะเลย อายุได้6 เดือนนั้น หลังจากที่มาเล่นหนังน้าดอกดินเองก็ประมาณ 7-8 ขวบ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นทั้งผู้จัดผู้กำกับเล่นละครบ้าง ครูสอนการแสดง ในด้านความรักเองเธอก็บอกกันตรงๆเลยว่าพี่เนี่ยชอบผู้หญิงตั้งแต่เล็กๆนะ ด้วยความที่พี่อยากจะมีครอบครัวอยากมีบุตรเป็นของตัวเอง ตอนนั้นคือมีผู้ชายมาจีบคืออดีตสามีเขาแหละ ขอแต่งตอนวัยละอ่อนเลย คนเข้ามาจีบเยอะสามีก็ขอแต่งเลยประมาณอายุ 20 ปี มีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยก็มีอยู่ค่ะ พี่ก็บอกแฟนผู้หญิงว่าพี่อยากมีครอบครัวอยากแต่งงาน เขาก็บอกโอเค เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนจะต้องมีช่วงที่แต่งงาน อยากใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบตอนนั้นก็เป็นความชอบแบบธรรมดาธรรมดาไม่ถึงขั้นรักหรอก แต่ก็อยากมีครอบครัว พอแต่งงานมาแล้วพี่พลิกตัวเองเลยนะ หันมาเป็นผู้หญิงกุลสตรีไทยดูแลอย่างดี หลังจากนั้นพอเขาเริ่มมีบ้านเล็ก ก็เลยคิดว่าจบเท่านี้ดีกว่า แล้วเราก็ควรกลับมาเป็นตัวเอง เพราะตอนนั้นก็กำลังตั้งท้องบุตรชายคนที่2 พอคลอดน้องออกมาถึงแยกทางกัน จริงๆพี่มองว่าพี่เนี่ยเป็นคนดีพอนะ เขาคงไม่ไปมีผู้หญิงอื่น ทุกวันนี้พี่เลยสอนพวกเขาอยู่เสมอว่าพวกเราถ้าเรารักใครสักคน ถ้าเขามีความสุขยังไงเราต้องให้เขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งแม่ออยเองก็เป็นเหมือนกัน คือทำยังไงก็ได้ให้ทายาทบุตรหลานมีความสุข เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยคุณอ้อยเองยังเปิดเผยเพิ่มเติม พูดถึงเคล็ดลับไว้ว่า บ้านเรามีอะไรคุยกัน เราต้องกล้าเปิดใจ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ยอมรับความคิดเห็นของพวกเขา ความคิดเขาเป็นยังไง เราก็ต้องเอามาปรับความคิดเรา บางครั้งเราอาจจะผิด เพราะหนุ่มสาวสมัยนี้เขาเป็นหนุ่มสาวสมัยใหม่ เขาเนี่ยเก่งกว่าเราเยอะ เราก็ต้องยอมรับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองความรักของคุณอ้อยจิรวดีนั่นเองค่ะ